ครับมาดูต้นนี้มีดที่สองนะครับ ความฮาของมันไม่ได้อยู่ที่น้ำยางไหลนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับ มันโดนพายุโค่นเมื่อ อ่า น่าจะสามปีได้แล้วมั้งครับ นี่ก็สูงประมาณ เหลือประมาณร้อยเจ็ดสิบ สูงแค่นี้แหละ ก็ไม่ได้กรีดเลยนะครับ หลังจากนั้นตั้งแต่โดนพายุโค่นก็เลย อ่า ปีนี้เลยจัดให้ซะเลย ครับ มีดที่สองไหลดีอยู่ ที่ไม่กล้ากรีดมาหลายปีเพราะคิดว่าต้นมันคงจะตายแล้ว เลยไม่กล้า เพราะดูแตกเติกหมดเลย ไม่เหลือนะครับ พายุปีนั้นแรงมากเลย สังกะสีเปิดเลย นี่ครับ เพราะว่าเดินผ่านทุกวันทุกวันแล้วมันเสียแรงเปล่าแล้วเลยอ่ะเปิดสักหน่อย โอเคครับ นี่ใช้ได้เลย มาดูนี่ นี่ครับ อันนี้มีดที่สอง อันนี้มีดแรกครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นยางหกร้อยนะครับ น้ำยางข้น ข้นแล้วก็ไหลดีมากครับ เพราะว่าช่วงมันเข้าหนาวแล้ว มันก็เลยไหลดีนะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งป่านะครับ ช่วงนี้ก็เกษตรกรชาวสวนยางแถบอีสานก็ยิ้มเปื่อยๆเลยนะครับ น้ำยางไหลดี ขอให้ราคาท่านดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ